วัสดีค่ะ วันนั้นนะคะ เราแบบรีวิวกดให้ดู วันนี้ เราจะบอกนะคะ อันนี้เป็นรูปคิตตี้แบบมีโบค่ะ มีหูหนวด นะคะ เป็นรูปคิตตี้ rainbow pastel ส่วนอันนี้เป็นรูปยูนิคอร์นค่ะ มีเขาจุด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  แล้วมันอะค่ะ ก็เป็นยูนิคอร์น rainbow pastel หนูสั่งมาจาก Shopee ค่ะ search ว่า Pop It มันก็ขึ้นมานะคะ หนูเลือกซื้อสองอันค่ะ ทั้งหมดนะคะ 90 บาท นะคะ เดี๋ยวหนูจะเล่นให้ดูค่ะ ให้เพื่อนๆฟังแต่เสียงนะคะ ได้ยินไหมคะ อันต่อไปนะคะ หนูจะ เมื่อนั้นนะคะ เราเล่นคิตตี้ rainbow pastel นะคะ อันต่อไปนะคะ เราจะเล่นเป็นยูนิคอร์น rainbow pastel กันค่ะ งั้นให้เพื่อนๆฟังแต่เสียงนะคะ ฟังกันเลยค่ะ นี่นะคะ แต่ว่าสมมติว่าเราเล่นเสร็จนะคะ มันจะไม่มีรูให้แบบบอกแบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้มันจะบอกได้มันจะมีเสียง ส่วนอันนี้นะคะ มันจะบอกไม่ได้ เราก็พลิกอันต่อไปค่ะ ยูนิคอร์นก็เหมือนกันไม่มีพลิกอันต่อไป Pop It มันจะมีทั้งของปลอมและของแท้นะคะ ของปลอมก็คือแบบตอนเราบิดบิดแล้วมันจะไม่มีเสียงของแท้ก็คือมันจะมีเสียง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย